สวัสดีวันจันทร์ที่ 29 เดือนธันวาคมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับท่านใดที่อยากจะ วางแผนประกันสักหนึ่งฉบับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพลดหย่อนภาษีได้ 25,000 ประกันสะสมทรัพย์ลดหย่อนภาษีได้ 100,000 ประกันบำนาญลดหย่อนภาษีได้ 200,000 หากท่านใดนะครับ มีกรมธรรม์อยู่แล้ว อยากจะให้ช่วยสรุปข้อมูลนะครับ ว่าสวัสดิการเดิมเนี่ยมีสิทธิประโยชน์มีผลประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ติดต่อกันเข้ามาให้สรุปข้อมูลให้ก่อนได้นะครับ หรืออยากจะวางแผนใหม่เลยสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมีประกันเลยนะครับ ทีมงานที่ปรึกษาการเงินอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตสำนักงานสี่แยกสารภียินดีให้ข้อมูลนะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์ลดหย่อนภาษีใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ผมเจมส์ Thanakorn ยินดีให้ข้อมูลครับ